สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา แลก เสื้อผ้า ใน Colo Attribute เนาะ พอดีว่าเหรียญครบแล้ว มี500กว่าเหรียญแล้ว560กว่าแล้ว ซึ่งของที่มันใช้แลกเนี่ยมันประมาณ550ต่อส่วน ในส่วนของเสื้อผ้า arena เนี่ย ผมจะขึ้นรูปให้ดีไหมอะว่าแบบแต่ละส่วนมันได้อะไรบ้างอะไรเงี้ย ไม่ต้องก็ได้มั้งเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าส่วนดีอะส่วนที่ควรแลกอะมันมีส่วนไหนบ้าง ก็ส่วนที่ควรแลกสำหรับเสื้อผ้า arena เนี่ยก็ มีแค่กางเกงกับ รองเท้าเหรอครับ2อัน รองเท้าเนี่ยมันจะได้ speed 30% แล้วก็สุ่มค่า friendship เนาะ เนี่ยค่า friendliness speed เนี่ยได้แน่ๆ 30% อยู่แล้ว แล้วก็สุ่ม friendliness กับ defense แค่นั้นฮะของรองเท้า ซึ่งมันก็ดีอยู่ ส่วนกางเกงเนี่ย กางเกงเป็น skill damage เป็นส่วนเดียวเลยที่เป็น skill damage แล้วปกติกางเกงเรามันจะเป็นกางเกงแบบ เพิ่ม attack เนาะ attack DS ก็คิดว่า skill damage น่าจะดีกว่าแหละสำหรับตัวที่ใช้ skill แรงๆ หรือ skill บ่อยๆ ก็ เลือกอะไรผม ไม่ต้องถามครับ เลือกกางเกง <laughs> กางเกงมาก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเอามาขายไหม <laughs> ไม่รู้ ถ้ามันเอามาขายนี่มันค่อนข้างจะแบบเจ็บช้ำอยู่นะ แลกมาแลกมา ซึ่ง กางเกง Attribute เนี่ยมัน สุ่ม เปอร์เซ็นต์นะครับผมสุ่มตั้งแต่ 3-6% 3-6% สาธุ อย่างน้อยก็4อ่ะ 4 5อ่ะ อย่า3เลยขอร้อง แต่พอพูดอย่างนี้แม่งมา3ตลอด ไปลุยปุ๊บ แม่4ก็โอเค ก็ไม่ต่ำสุด แต่ถ้า5จะดีกว่า โอเคได้กางเกงแล้ว ก็โอเค นะครับ แค่นี้แหละครับ กางเกง arena ถาวร